ข่าวด่วน ประกาศกอนช.เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก 14-18 พฤศจิกายน 2566 กรมอุตุประกาศฉบับที่ 9 ถึง 10 ฝนตกหนัก หลัง 16 พฤศจิกายน อุณหภูมิลดฮวบ 7 องศาพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยง วันอังคารที่ 14 พฤศจิกายน ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ รวมถึงการพยากรณ์อากาศลมหนาวและพื้นที่ฝนประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงการเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝน แนวโน้มฝนในอีก 10 วันล่วงหน้า แนวโน้มสภาพอากาศหนาวเย็น รวมถึงการประกาศของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ เราจะเห็นได้ว่าใน 12 ชั่วโมงที่ผ่านมา ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่าง ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับ บริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคเหนือ ก็มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในหลายพื้นที่นะครับ ฝนเพิ่มเป็นวันสุดท้าย และหลังจากวันนี้เป็นต้นไป 14-16 พฤศจิกายน ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะค่อยๆลดลงตามลำดับนะครับ และหลัง 17 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ฝนจะหมดแล้วนะครับ บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าฝนตกมากที่สุดบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ ตามที่คาดการเอาไว้เป๊ะเลย 80% นะครับ วัดได้ 138.8 มิลลิเมตรที่บริเวณพื้นที่ตำบลบางจากอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งรองลงมาอยู่ที่ฝั่งตะวันออก 70% วัดได้ 46.5 มิลลิเมตรที่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา รองลงมา 30% วัดได้ 5.2 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองชลบุรีนะครับ ส่วนภาคเหนือ 20% วัดได้ 15.4 มิลลิเมตรที่อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล 10% วัดได้ 3.3 มิลลิเมตรที่ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีสมุทรปราการ ภาคกลาง 10% สูงสุดวัดได้ 5 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองราชบุรี ภาคอีสาน 10% สูงสุด 2 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อวานนี้ บริเวณพื้นที่ยอดดอย 9.8 มิลลิเมตร บริเวณยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองเชียงใหม่ ส่วนยอดภูต่ำสุด 15.5 องศา ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรที่สูงเลยอำเภอภูเรือจังหวัดเลย ส่วนพื้นราบอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20 องศานะครับที่บริเวณพื้นที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตาก แล้วถามว่าสถานการณ์ฟ้าฝนจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นเช่นไรกันบ้าง ซึ่งจาก Meteorologic Box นะครับเราจะเห็นได้ว่าในด้านของปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนในช่วงนี้บริเวณพื้นที่ภาคใต้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากตลอดทั้งช่วงเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้ 14 พฤศจิกายน จนถึง 18 พฤศจิกายน 2566 นะครับเราจะเห็นได้ว่าบริเวณพื้นที่ภาคใต้จะมีฝนตกหนักเข้ามาในหลายพื้นที่และหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่นะครับหลังจากวันที่ 18 พฤศจิกายนเป็นต้นไปคือวันที่ 19 จนถึงในช่วงวันที่ 23 พฤศจิกายนฝนยังคงมีเข้ามาได้อย่างต่อเนื่องนะครับหลังจาก 19 จนถึง 23 พฤศจิกายนฝนจะเคลื่อนลงนะครับจากบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนบนตอนกลางตอนล่างก็จะขยับลงมาบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนล่างเป็นส่วนใหญ่นะครับทางตอนล่างและฝั่งตะวันออกดังนั้นขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศและประกาศคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยากันอย่างใกล้ชิดซึ่งบริเวณพื้นที่ภาคใต้ในช่วงนี้ต้องเฝ้าระมัดระวังในเรื่องของพายุฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักจนถึงหนักมากซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกได้ออกประกาศแจ้งเตือนล่าสุดเป็นฉบับที่ 9 และฉบับที่ 10 นะครับในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกและคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยมีผลกระทบจนถึง 19 พฤศจิกายน 2566 จากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่แผ่ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมภาคใต้ทางตอนล่างได้เคลื่อนตัวลงสู่ทะเลอันดามันแล้วนะครับอันหนึ่งบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนและทะเลจีนใต้ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกยังคงมีฝนต่อเนื่องฝนตกหนักหลายพื้นที่และหนักมากบางพื้นที่บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสขอให้ประชาชนในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายที่จะเกิดจากฝนตกหนักถึงหนักมากปริมาณฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งและดินโคลนถล่มสำหรับคลื่นลมอ่าวไทยจะมีกำลังค่อนข้างแรงทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 17-19 พฤศจิกายนนี้นะครับ ขอให้ติดตามประกาศพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกอย่างใกล้ชิดนอกจากนั้นแล้วนะครับในด้านของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติยังออกมาประกาศแจ้งเตือนการเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ภาคใต้ในช่วงวันนี้ 14-18 พฤศจิกายน 2566 ซึ่งประกาศจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับเฝ้าระวังในช่วงวันที่ 14-18 พฤศจิกายน ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากบริเวณจังหวัดชุมพร อำเภอเมืองชุมพร ปะทิว และหลังสวน จังหวัดระนอง อำเภอเมืองระนอง กระบุรี ละอุ่น กะเปอ และสุขสำราญ จังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี ท่าชนะ ชัยยา พุนพิน กาญจนดิษฐ์ ดอนสัก บ้านนาสาร เกาะสมุย และเกาะพะงัน จังหวัดนครศรีธรรมราช บริเวณอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ขนอม สิชล นบพิตำ ลานสกา ท่าศาลา ปากพนัง ชะอวด และหัวไทร จังหวัดพัทลุง อำเภอบางแก้ว ป่าบอน เขาชัยสน อำเภอเมืองพัทลุง และปากพยูน จังหวัดสงขลา อำเภอระโนด สทิงพระ สิงหนคร จะนะ สะเดา และเทพา จังหวัดปัตตานี อำเภอเมืองปัตตานี หนองจิก และแม่ลาน จังหวัดนราธิวาส อำเภอเมืองนราธิวาส บาเจาะ ยีงอ เจาะไอร้อง ตากใบ สุไหโกรก และสุขิริน จังหวัดยะลา อำเภอเมืองยะลา รามัน ยะหา และบันนังสตา ส่วนเฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก และขนาดกลาง มีปริมาณน้ำมากกว่า80%บริเวณจังหวัดระนองและสุราษฎร์ธานี และอ่างเก็บน้ำที่มีสถิติปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำมากกว่าความจุกักเก็บที่มีความเสี่ยงน้ำล้นอ่าง และส่งผลกระทบทำให้เกิดน้ำท่วมบริเวณท้ายอ่างเก็บน้ำ ขอบคุณข้อมูลข่าว จากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ซึ่งนะครับ ในด้านของฝนบริเวณภาคใต้แล้ว ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ยังออกประกาศแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนัก 14 พฤศจิกายน 2566 จนถึง 15 พฤศจิกายน 2566 พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักบริเวณจังหวัดชุมพร ระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และปัตตานี ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงดังกล่าว ระวังฝนตกหนักในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ แล้วถามว่าประเทศไทยทางตอนบนหลังจากนี้เป็นต้นไปจะมีฝนไหม มีฝนแต่ปริมาณฝนจะค่อยๆลดลงตามลำดับนะครับ 14-16 พฤศจิกายนยังมีฝน ซึ่งในวันนี้ฝนมากที่สุดก็ยังอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ ฝน 70% และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง รองลงมาภาคตะวันออกฝน 30% ส่วนภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลฝน 20% ภาคอีสานฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ส่วนมากทางตอนล่างนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในด้านของลมหนาวบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นระลอกแรกนะครับที่มีกำลังปานกลางในช่วงนี้ 14 จนถึง 15 พฤศจิกายน มวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลางลุกไล่ความชื้นให้ปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนฝั่งล่าง คืออีสานทางตอนล่างภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ดังนั้นนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือฝั่งตะวันตกดังนั้นในช่วงนี้ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะค่อยๆลดลงตามลำดับ 14-16 พฤศจิกายนยังคงมีฝนแต่ฝนลดลงมากนะครับจากนั้น 17 จนถึง 23 พฤศจิกายนฝนลดลงแบบไม่มีฝนแล้วนะครับ แต่นะครับในด้านของบริเวณขอบอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมก็จะลุกไล่ความชื้นลงนะครับและจะมีลมกระโชกแรงเข้ามาซึ่งในวันนี้ยังคงมีลมกระโชกแรงนะครับจากบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนบนก็จะเลื่อนลงมาที่อีสานทางตอนกลางถึงตอนล่างโดยเฉพาะตั้งแต่เวลาประมาณ 11 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับในวันนี้ลมจะมาเร็วหน่อยนะครับตั้งแต่ 11 นาฬิกาเป็นต้นไปจะเริ่มพัดเข้ามาปกคลุมโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตั้งแต่จังหวัดมุกดาหารลงมาเลยนะครับมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรอุบลราชธานีศรีสะเกษมหาสารคามร้อยเอ็ดบุรีรัมย์สุรินทร์นครราชสีมามาที่สระบุรีลพบุรีนะครับและบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีตราดก็จะมีลมกระโชกแรงเข้ามานะครับ หลังจากนั้นในด้านของลมกระโชกแรงเข้ามาก็จะพัดเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นให้แผ่ลึกลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนนะครับ และแผ่ทีจึงทำให้ในด้านของมวลอากาศเย็นมีกำลังปานกลางในช่วงนี้หลังจากนั้น 16 พฤศจิกายนจนถึงในช่วงวันที่ 19 พฤศจิกายนมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่นะครับระลอกนี้ลมจะแรงมากเลยนะครับโดยเฉพาะภาคอีสานและบริเวณพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันออกภาคตะวันออกนะครับ รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็จะแรงตามไปด้วยนะครับฝนก็จะเพิ่มมากขึ้นภาคใต้ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก็จะมีลมกระโชกแรงเริ่มเข้ามาก่อนโดยเฉพาะนะครับตั้งแต่ในช่วงประมาณ 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับของวันที่ 16 พฤศจิกายนก็จะเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาโดยเฉพาะอีสานฝั่งตะวันออกไล่ลงมาเลยนะครับตั้งแต่บึงกาฬหนองคายสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษไล่ลงมานะครับและจะค่อยๆกระจายตัวมาที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับทั่วบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงบ่ายของวันที่ 16 พฤศจิกายน และกระจายมาที่บริเวณพื้นที่ภาคกลางด้านตะวันออกลพบุรีสระบุรีและมาที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกตามลำดับนะครับ 16 17 และ 18 พฤศจิกายนเตรียมตัวรับมือลมหนาวกระโชกแรงนะครับ ในด้านของลมหนาวกระโชกแรงที่เข้ามานะครับก็จะทำให้อุณหภูมิลดลงนะครับซึ่งบริเวณพื้นที่ภาคอีสานจะลดฮวบเลยนะครับลดลงประมาณ 5-7 องศาเลยนะครับในช่วงวันที่ 16-18 พฤศจิกายน ดังนั้นนะครับหลังจากอุณหภูมิลดลงภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานก็จะลดลงบริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกตามลำดับลดลงประมาณ 2-3 องศานะครับซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 20-22 องศา ดังนั้นนะครับ บริเวณพื้นที่ยอดดอยยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 17 จนถึง 20 องศานะครับ เตรียมขนเสื้อแขนยาวเสื้อกันหนาวออกมาเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 18 พฤศจิกายนลมหนาวแรงนะครับ เตรียมตัวรับมือกันนะครับ และระวังสิ่งก่อสร้างป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะครับเฝ้าระวังและตอกยึดสังกะสีให้แน่นนะครับ ในช่วงวันที่ 16 ถึง 18 พฤศจิกายน ลมจะแรงมากขึ้นนะครับ เตรียมตัวรับมือเดี๋ยวแอดมินจะแจ้งเตือนต่อไปนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพามาเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝนนะครับ จะเริ่มจากเวลาประมาณ 12 นาฬิกา 14 พฤศจิกายน 2566 กลุ่มฝนยังคงมีประปรายประเทศไทยทางตอนบนบริเวณภาคเหนือ ภาคกลางฝั่งตะวันตก กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับ พัทลุง 2.4 มิลลิเมตร บ้านคีรีวงศ์ 1.4 หาดใหญ่ 2.3 ปัตตานี 1.4 และยะลา 3.5 14 นาฬิกาเร็วเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองจะเน้นบริเวณพื้นที่ ประจวบคีรีขันธ์ 1.1 ทับสแก 1 บางสะพานน้อย 0.8 ชุมพร 1.2 หลังสวน 1.4 คุระบุรี 4.7 สุราษฎร์ธานี 1.6 บ้านนาสาร 3.5 ตะกั่วป่า 6.2 พังงา 5.3 กระบี่ 6.2 นครศรีธรรมราช 3.3 พัทลุง 1.8 หาดใหญ่ 2.9 ปัตตานี 1.9 และยะลา 3.8 ต่อไป 16 นาฬิกาเร็วเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองก็ยังจะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ ส่วนประเทศไทยทางตอนบนมีประปรายบางพื้นที่ สุราษฎร์ธานี 2.6 คุระบุรี 3.6 ท่าชนะ 3.2 บ้านนาสาร 4.7 พังงา 5.5 ทุ่งใหญ่ 2.9 กระบี่ 6.6 นครศรีธรรมราช 2.4 บ้านศาลาด่าน 4.1 กระบี่ 6.5 หาดใหญ่ 1.1 และนราธิวาส 2.8 ต่อไปจะเป็นพยากรณ์อากาศประจำวันนี้นะครับ 14-15 พฤศจิกายน 2566 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 20 ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลงนะครับ เหลือร้อยละ 20 ส่วนมากในบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ตาก และกำแพงเพชร อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศา และสูงสุด 32-35 องศา จากลมตะวันออกความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลงนะครับ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า จะมีลมกระโชกแรงเข้ามา จะมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากเน้นทางตอนล่าง อุณหภูมิต่ำสุด 20-22 องศา และสูงสุด 33-34 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 20 บริเวณจังหวัดอุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 33-34 องศา ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 30 บริเวณปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี และระยอง อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศา และสูงสุด 34-35 องศา ลมตะวันออก ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 20 อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศา และสูงสุด 33-34 องศา ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ ฝั่งตะวันออกจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศา และสูงสุด 30-32 องศา ลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนร้อยละ 70 ตกหนักบางแห่งบริเวณระนอง พังงา และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศา และสูงสุด 29-33 องศา ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอทุกท่านติดตามประกาศพยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ